บ่ขึ้นบ่เกินหาเงินหาทองบ่เหมาะบ่หมานเฮ็ดหยังมีแต่ซวยกับซวยซื้อเลขมีแต่หะแต่เขียดครับบูชาองค์หลวงปู่ทวดไว้ในเด้อครับเด้อติดบ้านติดเฮือนมีลูกมีหลานไปเฮ็ดงานไกลหูไกลตาพ่อแม่คนฮักเฮามีคนซังเฮามีครับติดเนื้อติดตัวครับพี่น้องจ๋าเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับเด้อขอให้ผู้ใดบูชาไปแล้วให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเพิ่นร่ำเพิ่นรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งงวดสิมานี่ล่ะเด้อพี่น้องครับขอเรียนเชิญนะครับเด้อทางวัดเพิ่นนะ
นี่
วันหนึ่ง
อันนี้คือ
ส่งข้าวเดียว
ห้า
เลข 5 อันนี้คือ
ถุงแน่ถุงแน่
เจ็ด
7อันนี้คือ
สาม
3
ข่อยก็บอกเจ้าแล้วเพราะว่ากันซื้อ
5 7
5 1 5 7 3 ระวังเจ็ดกับหนึ่ง
573 หรือว่า 5 513
ก็อยากเสียเนาะ
กันอันเดียวเดียวกันเด้อ
ครับ
เอาก็มีละ
573 513นี่แล้ว
เออ เออ
โอ้
เจ้าเขียนไว้สิ
ไอ้พอโคศก
5 6 7
102 องค์
ฮะ
102 องค์
7 8
หลวงปู่ทวดไม้ขนุนไม้มะขาม
มาตั้งนานรถครับนั่งตรง
งาน handmade
เพราะว่าจะเอาไปขาย
เอาเมื่อเลยวันนี้กอบ
ฮะ ปูเอาหมดแล้วบอกปู
หลวงปู่
เงินจักบาท
ขายอยู่พ้นหนา
ฮะ
102 องค์
วัดหลวงปู่สวงผมครับ
102 องค์
เป็นเงินจักบาท
102 องค์
เอาหมดเลยปูนมาเอาเลยเหรอครับ
กรอบละ 15 บาท
ฮะ
กรอบละ15 บาท
10ก็เอาละมาดูกันเนาะ
15 จ้าถามลูกค้าเลยประจำราคา
มันบ่บูดเลยเหรอครับปูเอาเลยครับ นี่ผมหมดนี่
ไม้ขนุนทอง
แต่ว่าหมูเนื้อ
หอมหอมนะปู
อ๋อมาแล้วไม่
อัน
เอาหมดเลยบอก
ขนุน
ไม้ขนุนทองอันนี้ไม้มะขาม
มันหอดบางขนาดแหละ
อันนี้ไม้แก่นมะขามนี่ครับนี่
ไปที่บนหลวงปู่สวงผมมี
แฟน แก่นมะขาม
อัน
มันหมดเดี๋ยวหนูสั่งไว้แล้ว
นี้ไม้แก่นมะขาม
แล้วผู้ใดไปซื้อล่ะ
ไม้แก่นมะขาม
ทางหลวงปู่ในเด้อนี่
เรื่อยๆ
ครับผม
ไม้มะขามแก่นมะขามดาบฟ้าผ่า
ไม้แก่นมะขามอันนี้
เออ สามหน่อย
ขนุนทอง
เป็นองค์ใดครับ
ขนุนทอง
เอามาอีกบ่อย
แก
นะครับ
กันอยู่นี่มีสององค์
เป็นพระสมเด็จ
ครับ
หรือหลวงปู่ทวด
ให้ผมโฆษณาบอกผมเป็นดีเก
เดี๋ยว
แมน
โฆษก
แมน นี่อันนี้สมเด็จแกะด้วยมือไม่ใช่เครื่อง
03 เด้ใส่สมเด็จ03 น่ะ
เอา คนแกะด้วยมือด้วยเครื่องมือ
แกะด้วยมือ
เมตตามหานยมสิริ
ธรรมดาธรรมชาติ
ใส่ซิวสิ
มงคลติดเนื้อติดโต
อันนี้ขนุนทองนะ
แจะซิว
กันงูใส่คนคู่กันเสีย
ครับแกะขนุนทองเป็นพระ
แมน
กันสะแม่ห่าง
สมเด็จ
นั่นล่ะ
ใส่เราหัวขึ้นมา
แกะทั้งสมเด็จอันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวด นี่หลวงปู่ทวดนี่
นี่บอกใช่นี่วะ
หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดนะครับ
บอกใช่นี่
อันนั้น
หลวงปู่ทวด
คนละเพชร
เอาบอกไว้นี่
รักษาด้วยครับเด้อนะครับต้องการนะครับทุนทรัพย์ในการก่อสร้างนะครับสร้างศาลาการเปลี่ยนแน่ครับแล้วก็บูรณะ
สร้างฐานรองรับองค์มหาจักรพรรดิ
ฐานพระมหาจักรพรรดิใหญ่
ครับผมเพิ่นสิสร้างฐานพระเด้อครับเด้อสิเทพระองค์ใหญ่นี่แหละครับผู้ใดต้องการเด้อครับเด้อเป็นหลวงปู่ทวดนะครับแกะจากไม้ อหย่างเพิ่นว่า
ไม้ขนุนทอง
ไม้ขนุนทองเด้อครับเด้อเม็ดไม้ทำชนิดเดียวเด้อครับเด้อบ่ขึ้นบ่เกินหาเงินหาทองบ่เหมาะบ่หมานเฮ็ดหยังมีแต่ซวยกับซวยซื้อเลขมีแต่หะแต่เขียดครับบูชาองค์หลวงปู่ทวดไว้ในเด้อครับเด้อติดบ้านติดเฮือนมีลูกมีหลานไปเฮ็ดงานไกลหูไกลตาพ่อแม่คนฮักเฮามีคนซังเฮามีครับติดเนื้อติดตัวครับพี่น้องจ๋าเดินทางแคล้วปลอดภัยเด้อครับเด้อขอให้ผู้ใดบูชาไปแล้วให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเพิ่นร่ำเพิ่นรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งงวดสิมานี่ล่ะเด้อพี่น้องครับขอเรียนเชิญนะครับเด้อทางวัดเพิ่นนะเปิดให้บูชาเองนะครับเป็นไม้ขนุนทองเด้อครับเด้อแล้วก็ไม้แก่นขามฟ้าผ่าครับพี่น้อง
กับไม้มะขามฟ้าผ่า
สิมีองค์สมเด็จแล้วก็องค์หลวงปู่ทวดครับแกะมือนะครับ อันนี้เป็นงานแฮนด์เมดนะครับพี่น้องต้องสนจิตสนใจเด้อครับเด้อก็ขอเรียนเชิญนะครับตามเพจที่อยู่นี่ละแล้วก็ด้านหลังนะครับเด้อเป็นยันอย่างดีครับพี่น้องยันห้าแถวคนละ ผู้ใดอยากไว้ติดเนื้อติดตัวให้เฮียนให้ลูกให้เต้าเด้อครับเด้อ
บอกเนี่ย
ไปน้ำรถน้ำเรือน้ำดูน้ำทางครับพี่น้องเดี๋ยวหลวงปู่เพิ่นสิแถมใส่ประคำนะครับโอ้เพิ่นคือใจดีแต่เนาะ
หลวงปู่ใส่สอยประคำให้น้ำ
แสดงว่าเพิ่นถือเลขงวดสิมาแล้วจัง <laughs> ขอเรียนเชิญนะครับเด้อพี่น้องครับอุบาสกอุบาสิกานะครับคนอยากร่วมทำบุญนำกันเด้อครับเด้อเพื่อสร้างฐานพระสร้างองค์พระประธานนำกันครับตามเพจนี่แหละครับพี่น้องเฮาเพจเฮาบ่ได้แอบอ้างอีหยังทั้งสิ้นครับคือว่าหารายได้ทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดครับขออนุโมทนาบุญนำเด้อครับเด้อพี่น้องที่ว่าบูชาไปแล้วแล้วก็พี่น้องที่ยังบ่ทันบูชาครับขอเรียนเชิญครับ
จากหลวงปู่ที่นั่งจิตอธิษฐาน
นั่นล่ะก็ว่าไปตัว
ขอโชคปู่นี่ก็พ
พิฆเนศ
ระพิฆเนศนี่ครับพระพิฆเนศเรียกท่านเรียกไหนเพิ่น
นี่ใช่ล่ะ
นี่แล้ว
นี่ดิ
โอ้นี่นะครับพี่น้อง
สาราแบบ ใส่
เอาเพิ่นให้โชคพร้อมนะครับทิ้งท้าย
ตลกขบขันใส่สาวแม่ห่างแม่หมายเป็นตัว
เลขสามตัวซ้ำน่ะ
ที่ เลข 3 ตัว
ผู้ใดบ่ท่านมีลูกมีผัว
ยังล่ะ
นะครับเพิ่นไหว้พระพิฆเนศอยู่หน้าร้านนะครับเนาะนี่ปู่เห็นตัวใดหลวงปู่
ร่างไปเอาไปนี่แหละมันบ่
ห้า
ฮะ
หมันขันข่อยสั้นนี่
เห็นห้า
เลข 5อันนี้เลข5นี่เนาะ
มันหมด
เอาสี่ไป
ข่อยก็บอกหมู่แม่ค้า
นี่เด้อเลข5เด้อ
นี่เห็นเราจะไปเขาไปเลย
นี่ อันนี้คือ
ตะกี้มึงเจ้าทรงข้าวเดียว
ห้า
เลข
ถุงแน่ถุงแน่
5อันนี้คือ
เจ็ด
7อันนี้คือ
สาม
3
ข่อยก็บอกเจ้าแล้วเพราะว่ากันซื้อไป
5 7
ห้าหนึ่ง
เขาบอกขันซื้อ
ห้าเจ็ดสาม
573หรือว่า
ระวังเจ็ดกับ
เขาก็อยากเสีย
513
หนึ่งกันอัน
เนาะ
ครับ
เดียวกันเด้อ
เอาตอนนี้ละ
573 513นี่แล้ว
เออ เออ
โอ้
เจ้าเขียนไว้สิ
ไอ้พ่อโคศก มาเบิ่งเจ้า
ไปเบิ้ง
มาเบิ่งเลขเจ้าเห็นเลขบ่เนี่ย เอา
บ่เห็น
เจ้าเห็นบ่เนี่ยเจ้าเห็นตัวใด เห็นบ่นี่เจ้าเห็นบ่อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่
ที่ได้ไปก็นั่น
ฮะ
5358ครับ
5358
แม่นครับ
เอาตัวนี้เดี๋ยวมาแม่นน่ะ
ผมเอาให้สองตัวพ่อครับสามตัวหางครับแม่นครับ
ให้ 2 ตัวเตะโอ้คุณพ่อโคศก
กับผู้ใดอยากกันไปหาข้อสกเด้อครับซอยการซอยงานเด้อครับเด้อทีมงานสร้างแสนลูเด้อครับเด้อว่าจะ ไปแห่ลูกแห่ผัวเด้อครับเด้อผู้ใดสิบวชลูกบวชผัวครับขอติดต่องานสร้างแห่ได้เด้อครับเด้อตามเพจนี้เลยครับตอนนี้สร้างมุผมนะครับสังกัดอยู่ที่หน้าวัดหลวงปู่สวงเด้อครับเด้อวัดเพชรบุรีวัดไผ่พัฒนานะครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับหรือว่าผู้ใดที่ต้องการนะครับเด้อไปกราบไหว้ขอพรพระเดชพระคุณหลวงปู่สวงครับขอเรียนเชิญครับตอนนี้กำลังเฮงๆเลยครับพี่น้องเขาได้โศกกันรางวัลที่หนึ่งกันอยู่หันนะครับ30 ล้านครับคนจากอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์เพิ่นกลับไปกราบไหว้ขอพรกันอยู่นั่นแหละครับขอเรียนเชิญนะครับเด้อปีใหม่นี้ครับหาหมองเฮ็ดบุญหาที่วัดท่านพ่อนะครับขอเรียนเชิญนะครับผมในตัวแทนของวัดไผ่พัฒนาและก็ตลาดใหม่อินโดกินสวนยางคาเฟ่นะครับเฮามีสร้างให้ขี่มีอาหารให้กินมีดีเจซุมื้อซุมื้อครับกินข้าวไปนำฟังเพลงไปพร้อมครับมวลซืนโฮเซลทุกมื้อครับกับทีมงานบุตรดีเกขอเรียนเชิญนะครับเด้อตลาดใหม่อินโดกินนาวัดหลวงปู่ประตูสองครับไปขี่สร้างนำกันผู้ใดซื้อเลขบ่ถือจักเทียไปขี่สร้างล่องมึงมงข่อยขี่ซุมื้อก็บ่ถือคือกัน
อะไร
เอาดีเกจังครับ
ครับผมผมเป็นดีเกวันนาครับบาบุรีรัมย์เด้อครับเด้อกลางคืนผมก็เป็นรับจอบอยู่พุ่นละในผับในบาร์อยู่ลงเราคุกหันหุ่นละย่ำเว้นก็มาเป็น
เอา ถ้าพี่น้อง
ขายของเจ้าของ
อยากสนใจติดต่อไปการในงานนะครับเบอร์โทร ฝากเบอร์โทร
ติดต่อเพจนี่แหละครับ
มีตัวเพจ
ผมมองไงเด้อ
น้องเพจนี่แหละครับ
มันจะไปเขาก็เนี่ย
ครับ
เบอร์โทรผมกับ084เด้อครับเด้อ1320895เด้อครับเด้อหรือว่าสิไปเจอไปพบพ่อผมอยู่หุ่นก็ได้ครับหน้าวัดหลวงปู่สวงครับวัดไผ่พัฒนานะครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับไปกราบไหว้ขอพรปีใหม่น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อครับให้โชค
ทำ
ฝากโชคฝากโชคฝากโชคเห็นตัวไหนเมื่อกี้เห็นตัวไหน
ให้หมานเด้อครับเด้อ เมื่อกี้ผมเห็น5885เด้อครับเด้อแล้วก็5335ลองมึงครับพี่น้องยาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อครับเด้อ
ครับ
ขอให้โชคดีปีใหม่ครับพี่น้องจ้าให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยขอให้ธุรกิจการงานของหมู่เจ้าให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าคำว่าทุกข์คำว่ายากคำว่าอึดคำว่าอยากคำว่าลำบากอย่าให้หมู่เจ้าและคนในครอบครัวของหมู่เจ้าได้พบได้เจอให้เจอแต่คำว่าโชคดีมีชัยตลอดไปคันเป็นไปได้งวดสิมานี่แหละครับผู้ใดเข้ามาเมืองมาส้มในเพจนี้ครับงวดสิมาวันที่1 ธันวานี่ละขอให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สวงให้โชคถือเลขรางวัลที่1 6 โตเต็มๆเลยครับ
บอกคอแห้งแค่เมาอยู่
ผู้ใดเพิ่นถือหลายๆแล้วเพิ่นก็สิไปซอยสร้างซอยแปลงซอยเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอยู่วัดไผ่พัฒนาของเฮาเนี่ยล่ะเด้อครับเด้อพระเดชพระคุณหลวงปู่ครับ วันนี้ครับอำลาพระจากก่อนเด้อครับเด้อเพราะผมมีธุระครับผมว่าต้องไปเป็นพิธีกรอยู่ที่บ้านพระราชนะครับ
ให้พรน้ำแน่
ครับผม
เป็นหมอให้พรบอกกันให้แล้วครับ
เออ
เอาฝาก
ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อครับเด้อผู้ใดติดหนี้ธ.ก.ส.อยู่กับงวดสิมานี่ละให้หมดหนี้ธ.ก.ส.อย่าไปอันนี้ครับพี่น้องผู้ใดติดหนี้ธ.ก.ส.อย่าไปปวดหัวจะนอนบ่หลับเด้อครับเด้อเพิ่นบ่กล้าฆ่าเฮาดอกพี่น้องครับ <laughs> คนเราผู้ใดบ่ติดหนี้บ่มีหัวคิดตัวอีหลีครับพี่น้องจ๋า ซอยกันไปครับสู้ๆกันเด้อครับเด้อพี่น้องครับคนไทยนำกันครับสู้ๆกันไปชีวิตไม่สิ้นเราต้องดิ้นกันต่อไปครับกับทีมงานบุตรดีเกครับตลาดไม่อินโดจีนสวนยางคาเฟ่ วัดไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับพอกันไหมครับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า
แล้วโทรศัพท์มาจะโอนตังค์ให้เพิ่น
สวัสดีนะครับเด้อ ผู้อยู่มีไส้ผู้ไปมีโศกครับผู้อยู่กับโศกผู้ไปกับโศกขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อ้าว
อ่ะนะครับผมทิ้งท้ายเด้อนะครับผมโชคมันนะครับ1 ธันวาคม 2566นะครับผมอ่ะพี่น้องเห็นไหมครับนี่
999ก็ได้ เอาแม่บาทนึงเป็นคนถุงมาบาทนึงบาทนึงบาทนึง บาทนึง
573หรือว่า513อ่ะพี่น้องเห็นตัวใดแคปหน้าจอไว้นะครับผม โชคดีมีชัยนะครับ1 ธันวาคม 2566นะครับผมขอให้ท่านโชคดีนะครับผม1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับ513573นะครับผมมาแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมพี่น้องนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เฮงๆปังๆสุขผู้สุขคนนะครับผม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม